เป็นวันแข่งแล้วก็แฟนบอลก็ Happy Birthday หลายคนขอบคุณทุกคนที่ อ่าส่งกำลังใจมาให้แล้วก็มีของอะไรให้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็
เยอะเลย
เยอะมากก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม จริง ๆ วันเกิดนี้ตั้งใจให้อะไรกับตัวเอง
โอ้วันจริงๆวันเกิดวันเนี้ยอยากจะมอบให้แฟนบอลมากกว่าครับอยากจะได้ชัยชนะให้แฟนบอลแต่ก็มาเจ็บเสียก่อน
ครับ อืม
เล่นไม่ไหวก็เลยให้คนอื่นลงไปทำหน้าที่แทนดีกว่าอย่างงี้ครับ
ครับเจ็บมากไหมครับ?
ก็เจ็บมากครับก็เจ็บกล้ามเนื้อครับผม
อืม อาจจะต้องเช็กอาการที่โรงพยาบาลกรุงเทพดูอีกทีว่ากี่สัปดาห์
ครับ
พอฝืนเล่นมากช่วงที่ผ่านมาด้วยเนาะ
ครับผม
อะฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้โอสถ จริง ๆ ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วย เขาทำการบ้านมาดีมาก ๆ
ครับก็ช่วงแรกเราก็เล่นกันได้ดีครับแต่พอเราได้ประตูขึ้นนำรู้สึกว่าเราจะผ่อนเกมลงแล้วก็มาโดนตีเสมอแล้วก็ครึ่งหลังเขาวางแทกติกมาตั้งรับอย่างเดียวแล้วก็รอโต้กลับก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยที่เขามาวางแผนได้ดีในวันนี้ครับ
ไทยลีกมันไม่ง่ายในแต่ละนัดอยู่แล้วอะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า
ครับใช่ครับก็ทุกนัดต่อไปนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า ในทีมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็กลับมาให้ได้ไวที่สุดครับ
ครับฝากขอบคุณกองเชียร์วันนี้เข้ามาหนึ่งหมื่นกว่าคน
ครับก็ฝากขอบคุณกองเชียร์ที่วันนี้ก็มาให้กำลังกำลังใจกันเยอะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ Happy Birthday ผมด้วยแล้วก็ เอ่อฝากขอโทษจริงๆที่เราไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้
ไม่เป็นไร
ก็ครับแมตช์หน้าก็หวังว่าจะตั้งใจเอาใหม่แล้วก็ให้ดีต่อๆไปดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ